สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามเจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒินะคะ วันนี้เราจะมาติดตามปัญหาโครงการรับจำนำข้าวค่ะ หลังจากที่มีเกษตรกรครึ่งค่อนประเทศออกมาประท้วงว่าไม่ได้รับเงิน และล่าสุดก็มีข่าวออกมานะคะ ว่ารัฐบาลนั้นอาจจะมีการไปกู้เงิน เพื่อมาใช้หนี้คืนให้กับชาวนาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะทีมข่าวเจาะประเด็นลงพื้นที่ทันทีเพื่อไปฟังความรู้สึกความคิดเห็นของพี่น้องชาวนาในหลายพื้นที่ ปรากฏว่าชาวนาหลายท่านเองก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็หวั่นใจนะคะว่าในช่วงเวลาแค่วันสองวันนี้ รัฐบาลจะหาเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทมาใช้หนี้ให้กับชาวนาได้ครบทุกคนหรือไม่ วันนี้เราจะไปฟังมุมมองจากปากของชาวนา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ และผลิตอาหารให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ ไปดูชาวนาที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนนะคะ รายนี้ชื่อว่าคุณบุญชูปานยิ้มค่ะ เอาข้าว สามสิบ ตันไปเข้าโครงการจำนำกับรัฐบาลตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รวมแล้ว สี่แสน บาทด้วยกัน ผ่านมากว่า สาม เดือนก็ยังไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว ตอนนี้เดือดร้อนหนักติดค้างหนี้ทั้งค่าเก็บเกี่ยว ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย มีเจ้าหนี้ตบเท้ามาทวงเงินทุกวัน จึงต้องยอมไปกู้เงินมา หกหมื่น บาทใช้หนี้ส่วน หลายคนมองว่าที่ผ่านมาพรรคการเมืองมักจะเอาเรื่องราคาข้าวมาหาเสียง แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ต่อไปจะจำนำข้าวกับรัฐนั้นต้องคิดให้ดีค่ะ อาจต้องยอมเอาข้าวไปขายให้พ่อค้าคนกลาง แม้จะถูกกดราคาแต่ก็ยังได้เงินทันที ซึ่งถึงวันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะว่า สามสิบเอ็ด มกราคมรัฐบาลจะมีเงินมาใช้หนี้ชาวนาหรือไม่ หากไม่ไหวก็จะแบ่งจ่ายเป็นสองงวดก็ยังดีค่ะ
ก็กู้ครับกู้ ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นบาทแล้วที่กู้มาใช้สอยในในในครัวเรือนจากจากที่รัฐบาลยังไม่ได้จ่ายตังค์ ถามว่าอยากจะให้รัฐบาลช่วยเยียวยาในเรื่องเบื้องต้น ก็ในเรื่องของ อาการจ่ายชำระมาให้เรา สัก สักก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นการ บั่นทอน ในเรื่องของการปัจจัยต่างๆ
คนที่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการ รถเกี่ยวก็ดีรถไถไถนาก็ดีรถตีเทือกก็ดีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าชาวนาไม่มีเงินมาใช้หนี้เก่าเขา เขาจะไม่ไปทำให้ ถามว่าพี่น้องชาวนาผมเนี่ย ที่เขาไม่มีเครื่องจักรเนี่ยเขาได้แต่รอดูว่าถ้าน้ำเข้าแล้วเขาจะทำยังไงในแปลงนา
ถ้าบอกว่าถ้าเขาไม่มีตังค์ไปเนี่ยเขาต้องปล่อยไปเลย
เขาต้องปล่อยถ้าเขาไม่มีตังค์เขาก็ต้องปล่อยพื้นนา ทิ้ง
เงินที่ได้มาจากการทำนานี่ก็จะเอามาชับจ่ายในครัวเรือน ค่าส่งลูกเรียนค่าปุ๋ยค่ายาค่าเกี้ยวและค่าบริหารจัดการค่าใช้จ่ายทุกอย่างในครัวเรือนตลอดจน ค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็จะใช้เงินตรงนี้เอาไป เป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกษตรกรเนี่ยจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามากู้จากสหกรณ์บางกู้จากนายทุนบางทำให้เป็นหนี้ถึงซ่องซ่องซ้ำซ้ำซ้ำ
นี่แหละค่ะ กระทบกันไปเป็นลูกโซ่นะคะ กรรมการศูนย์วิสาหกิจชุมชนออกมาบอกเขาว่าจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ชาวนาไปปลูกก่อน เก็บเงินกันทีหลัง ถึงวันนี้ชาวนาไม่มีเงินจ่าย ก็ไปกู้เงินธกสมา สามล้านบาทเพื่อมาจ่ายให้ศูนย์ ซึ่งก็เดือดร้อนเพราะว่าไม่มีเงินไปชำระหนี้ธนาคารอีกค่ะ
ก็คือในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเองที่ผลิตเม็ดพันธุ์เพื่อใช้เองในตำบลเนี่ยในขณะนี้กองข้างหลังดิฉันเนี่ยก็มีมูลค่าประมาณตกสามล้านกว่าบาทยังไม่ได้จ่ายให้กับผู้ผลิตแปลงพันธุ์เลยสักบาทเดียว
ขณะเดียวกันนะคะประธานศูนย์ข้าวภาคตะวันตกยังระบุว่าชาวนาในพื้นที่ยังไม่ได้เงินค่าข้าวเกือบ
วงเงินสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสองหมื่นล้านเนี่ยยังไม่
สองพันล้านบาทเตรียมตัวจะยกระดับการชุมนุมแม้จะถูกนักการเมืองและทางจังหวัดสั่งห้ามไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหว
คือรัฐบาลจริงๆแล้วโดย เราได้เรียกร้อง ทางธกสเหมือนกันวันกู้เพราะว่าธกสให้กู้เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยรับปากเขาว่าอีกสองวันได้เงินแน่นอนแต่กลับไม่ยอมเปิดเผยที่มาของแหล่งเงินชาวนาจึงไม่มั่นใจนะคะว่าจะโดนหลอกอีกหรือไม่ค่ะ
ผมก็บอกว่าให้ใช้ไป ตอนนี้ ให้ธกสช่วยเราเบื้องต้นคือไปกู้
มีมาตรการหรือว่าการกดดันยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆตอนนี้เราก็ประสานแกนนำทั่วประเทศนะฮะ ก็ดูว่าตามที่รัฐบาลพยายามซื้อเวลามาหลายรอบแล้ว รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้น หลังวันที่สามสิบเอ็ดนี้ ถ้ารัฐบาลไม่ชัดเจน ไม่ชี้แจงให้ชัดเจนไม่ บอกที่มาของเงินว่าจะได้แหล่งเงินกู้มาจากที่ไหนอะไรนั้น ผมเชื่อว่าทั่วประเทศจะลุกขึ้นพร้อมๆกันครับ
ส่วนชาวนาในจังหวัดอ่างทองชัยนาทและสิงห์บุรีก็ไม่ต่างกันนะคะทุกวันนี้รอเงินจำนำข้าวกันคนละหลักแสนบาทบางครอบครัวที่มีลูกหลานเรียนหนังสือติดหนี้กระทั่งค่ารถโรงเรียนยอมรับว่าทุกวันนี้ชาวนาเป็นหนี้หัวโตไม่เพียงแค่ไม่มีเงินใช้จ่ายยังต้องอดทนกับเจ้าหนี้ที่ตามมาทวงทุกวันไปฟังความรู้สึกเขากันค่ะ
บางครั้งหนูก็เครียดเหมือนกันเขาทวงมาใช่ป่ะหนูก็ ก็ต้องทำใจต้องรออะไรเงี้ยแต่ก็พยายามจะไม่เครียด เนี่ยค่ารถโรงเรียนสามเดือนหนูก็ยังไม่มีให้นะ ไม่มีให้ จ้ะ ก็คุยกับลูกว่า แต่เจ้าของเงินแต่เจ้าของรถเขาก็ดีนะเขาเข้าใจ เขาเข้าใจหนูว่าตอนนี้เงินก็เราก็ไม่มีนะ
คือชาวนาตอนนี้เป็นหนี้สองรอบแล้ว ทำนาเที่ยวแรกก็กู้เขามาแล้ว พอถึงกำหนดจะได้เงินรัฐบาลไม่จ่าย แล้วก็มีการทำนาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ชาวนาก็ต้องมากู้ครั้งใหม่อีก นะก็ไม่ก็ยังวันนี้ก็คือก็ยังไม่ได้เงินอีก ก็มันก็สะสมมาแต่นี้ว่าอะไรชาวนาเนี่ยเดือดร้อนมากตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยยังมีรายจ่ายในครอบครัวที่ต้องดำเนินการทุกวันในการดำรงชีวิตอ่ะ ตรงนี้เนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วนี่ชาวนาเนี่ย เหมือนเป็นคนจะลอยคออยู่ในน้ำจะจมแหล่ไม่จมแหล่อยู่แล้ว คือมันจะรอไม่ไหวอยู่แล้วถ้ารัฐบาลยังเงอะเงอะงะงะยังเถียงกันอยู่ว่าจะหาตรงไหนมาให้ชาวนาผมว่าวันนั้นชาวนาคงจมน้ำตายกว่าจะได้มาครับ
และเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นชาวนารายนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องเสียอุปกรณ์ทำกินรถไถนั้นถูกยึดไปหนึ่งคันนะคะทั้งๆที่เพิ่งถอยมาเนื่องจากไม่มีเงินส่งค่างวดและทุกวันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าข้าวรอบใหม่จะให้ผลผลิตดีแค่ไหนเพราะอากาศหนาวซ้ำไม่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่บำรุงข้าวอาจจะไม่สมบูรณ์เม็ดลีบไม่มีน้ำนมค่ะ
ข้าวเนี่ยทำรุ่นใหม่ไปเนี่ยสองเดือนแล้วยังไม่มีปุ๋ยหว่านเลยสักเม็ดนึงแต่เนี้ยเกษตรกรเนี่ยเห็นข้าวตายเห็นข้าวเหลืองไม่มีปุ๋ยกินสงด้วยความสงสารข้าวเพราะคนไทยก็รู้อยู่แล้วเรื่องข้าวนี่จะนับถือมาก พอเห็นข้าวแย่ต้องไปกู้นอกระบบมาดอกร้อยละห้าร้อยละสิบมาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวเพราะชาวนานี่เป็นเกษตรกรที่จนมาตลอดชีวิต ทำมาสุดตลอดชีวิตแต่จนอายุห้าสิบหกสิบก็ยังไม่เคยรวยกันสักที พอนโยบายตรงนี้มาก็หลงดีใจว่าเออคงจะดีขึ้น
ขณะเดียวกันไม่เพียงชาวนาที่เดือดร้อนนะคะ ร้านปุ๋ยเคมีเกษตรเองก็ต้องแบ่งรับภาระหนี้เสียด้วยเหมือนกัน ถูกลูกหนี้ชาวนาค้างค่าปุ๋ยรวมกว่า สาม ล้านบาท ต้องพยุงร้านตัวเอง เอารถเข้าไฟแนนซ์ ขายทองหาเงินมาหมุนเวียน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้จึงต้องมาร่วมลุ้นกับชาวนาว่าหากยังไม่ได้เงินตามที่รัฐบาลรับปากนั้นอาจจะมีการเรียกร้องครั้งใหญ่ร่วมด้วยค่ะ
ภาคอีสานยี่สิบจังหวัด เขาจะปิดจุดใหญ่ปิดที่ลำตะคองปิดที่ลำตะคองเลยนะ ปิดที่ลำตะคองจุดใหญ่ แล้ว ภาคกลางภาคกลางกำลังจะดูว่าชัยนาท หรืออะไรเนี่ยเราจะปิดตรงนี้ ภาคภาคกลางกับภาคภาคเหนือตอนล่าง
ขณะเดียวกันนะคะ ชาวนาแถบด้านตะวันตกรวมถึงภาคใต้เองก็บอกค่ะว่าหากไม่ได้รับเงินงั้นนะคะ ก็จะมีการยกระดับปิดถนนที่บริเวณแยกวังมะนาว รวมถึงที่ถนนย่านไซน้อยด้วยเหมือนกัน เพราะอีกเพียงไม่กี่วันก็จะถึงฤดูทำนาปรังรอบใหม่แล้ว แต่ก็ยังหมดหนทาง ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาลงทุนอีก และอาจจะต้องเป็นหนี้ซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็เชื่อว่ารัฐบาลเองก็คงจะเร่งแก้ปัญหาคลี่คลายความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรโดยเร็วที่สุดเช่นกันค่ะ